แต่ว่ามันก็มักเนาะ ถ้าใจมักกับทางมันก็เฮ็ดได้จั่งซี้นะ
อืม เฮาต้องเฮาต้องเฮ็ดด้วยความชอบเนาะแม่นบ่ครับแม่
แม่นแม่นจ้ะ เทิงแม่ก็มักเฮ็ดสวนนำเฮ็ดอิหยังนำจั่งซี้นะ
อืม
ก็คิดอยากเฮ็ด
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดใน เบิ่งในโทรศัพท์ก็คือจั่งเป็นตามีความสุขดีเบิ่ง อั่น รั้วเบิ่งสวนจั่งซี้นะ
ครับ แล้วมาเฮ็ดอีหลีแล้วมันเป็นจั่งใดครับแม่บัด
มันก็ดีอยู่ มันก็
ดีอยู่แม่นบ่ครับ
ดีอยู่
อืมถือว่ามาถูกทางบ่ครับแม่
ก็ ก็ว่าอยากเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าคือมัน มันอยากเฮ็ดจั่งซี้อยู่แต่ใดจั่งซี้นะ
อืมมันมีความสุขที่เราได้อยู่กับหัวกับสวนเราได้เบิ่งปูเบิ่งปลาเนาะครับ
แม่นกับอยู่อั่นนี่ล่ะ อยู่กับไร่กับนาเรา
ครับ โอ้นี่ครับเราต้องเฮ็ด
แต่ว่า แต่ว่าความตั้งใจอยาก อยากเฮ็ดก็เลยมีโอกาสเฮ็ดก็เลยเฮ็ดจั่งซี้
อ่า <laughs> ถ้ารอก็คงสิบ่ได้เฮ็ดอีกเนาะครับเนาะต้องลองเบิ่งนะครับพี่น้อง
<laughs> ต้องลองเบิ่งจั่งซี้นะ
อ่า นี่แหละครับพี่น้อง เป็นเกษตรกรนะครับมือใหม่นะครับอีแม่เพิ่นก็มือใหม่มาลองเฮ็ดคือกันนะครับบ่ลองบ่รู้นะครับของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับอ่าการเลี้ยงอ่าปลานะครับพี่น้องเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงกบนะครับแล้วก็เฮ็ดสวนนะครับ พี่น้องว่าอ่าอยู่ในแปลงนี้นะครับสิพามาทำความรู้จักนะครับกับเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นมีความคิดจังไดนะครับ คือได้มาปรับเปลี่ยนจากที่นานะครับมาเฮ็ดเป็นเลี้ยงสัตว์นะครับ หลากหลายแล้วก็เฮ็ดสวนนำอ่าแม่ครับ สวัสดีครับผมอ่าแม่ชื่อหยังครับแม่
ชื่อหนูกรจ้ะ
แม่กร
แม่กรจ้ะ
ครับผมอ่าอายุจักปีครับแม่
อายุห้าสิบปีจ้ะ
อายุห้าสิบปีแล้วอยู่นี่พิกัดอยู่ไสครับบ้านหยัง
บ้านหนองเห็นอมจ้ะ
บ้านหนองหินอมอ่าตำบลนะครับ
ตำบลสะสมิงจ้ะ อำเภอวาริน
อืมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะอ่าอยู่นี่เป็นพื้นที่จักไร่ครับแม่
เทิงปลูกหญ้าก็สี่ไร่
อืม
สี่ไร่จ้ะ สี่
สี่ไร่
ที่เฮ็ดอยู่ เฮ็ดอันนี้ก็สิประมาณสามไร่
ครับรวมทั้งเบิดในพื้นที่นี้มีสี่ไร่เนาะครับ
ถึงบ่ จ้ะ
ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนำ
แม่นจ้ะ
มีงัวจักตัวครับแม่
มีวัวห้าตัวจ้ะ
โอ้งัวหาตัวเลย แล้วแปลงนี่นะครับอีแม่กำลังเฮ็ดหยังครับอยู่นี่นี่
ปลูกผักบุ้งจ้ะ ปลูกผักบุ้งลอยน้ำ <laughs> กำลังกำลังปลูก
ปลูก ปลูกผักบุ้งลอยน้ำอ๋อนี่กำลังเริ่มปลูกบ่ครับ
บ่ทันได้ บ่ทันได้เอาน้ำใส่จ้ะ
อ๋อเฮาก็เอามาแปะบ่ครับนี่
แม่นจ้ะถอนจากแปลงมาแปะ
อืม โอ้นี่นี่นี่บ่ครับที่เฮากาไว้
แม่นจ้ะ
อ๋อนี่ครับพี่น้องนี่คืออ่าแปลงที่กาไว้กาว่าต้นเขาแข็งแรงเฮาก็เอามาอ่าใส่หนีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อยู่นี่เป็นพื้นดินประเภทใดครับแม่
มันเป็นดินทราย ดินทรายอันนี้
ดินทรายทรายหินทรายนี่นี่บ่ครับแม่
เขาเอิ้น แม่นจ้ะ
โอ
เป็นดิ้นอันนี้
เป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังครับแม่
เอามาไว้เฮ็ดสวนเฮ็ดอันนี้จ้ะ
อ๋อเฮาเฮ็ดสวนเอา
จ้ะ แต่กี้ก็เป็นที่นา แล้วบัดทีนี้มาแปลงเป็นที่สวน
ครับ
ปลูก แต่กี้ก็ปลูกพริก บัดทีนี้ก็เลยมาดัดแปลงเป็นปลูกของม่วนนี่ล่ะจ้ะ
ครับ เป็นหยังคือปรับเปลี่ยนมาปลูกบักพริกครับมันบ่ได้ผลบ่ครับบักพริก
มันเป็นโรคหลายเลยเซาเฮ็ดเทิง
อ๋อสู่โลกสู่ยาบ่ได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ๋อครับแล้วผักบุ้งอีแม่นี่แปะลงไปเลยบ่ครับหรือเราต้องเตรียมดินใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังบ่ครับแม่
ก็แปะไปก่อนจ้ะ จั่งเอาดิ เอาฝุ่นใส่จ้ะ
อ๋อฝุ่นหยังครับเราเอามาใส่บัด
ฝุ่นขี้หมูขี้งัวเรานี่ล่ะจ้ะขี้ไก่เรานี่
อ๋อเป็นอินทรีย์แม่นบ่ครับ
จ้ะ
เร่งให้เขาใบเขียวแล้วก็แตกยอดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ๋อเฮาสิขังน้ำใส่อยู่บ่ครับแม่อยู่นี่
เอาใส่จ้ะ ให้มันให้ติดก่อนจ้ะ
อืมใส่ให้เต็มเลยบ่ครับ อ๋อ
ให้อันนี้ก่อน
ให้เขาติดก่อน
จ้ะ
อ๋อนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
นี่ผักกะแยง
ผักขะแยง
<laughs>
ตัวนี้ <laughs> ถัดกันลงมานี่จะปลูกผักขะแยง
แม่นจ้ะ
โอ้คือดีแต่ครับปลูกผักขะแยงปลูกดนแล้วบ่ครับนี่เฮ็ดมาจักเดือนแล้วครับจักปีแล้วครับนี่
อันนี้ก็ เราก็เฮ็ดได้เดือนสองเดือนนี่ล่ะจ้ะ
อืมเพิ่งเริ่มมา
สองสามเดือน เพิ่งเริ่มจ้ะ
ปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ
เพิ่งเริ่มจ้ะ
โอ้เบิ่งดีครับ
ผักกะแยงก็กำลังสิงาม <laughs>
เฮาเอาพันธุ์มาแต่ไสครับแม่นี่
ซื้อเพิ่นมาจ้ะ
อ๋อซื้อมาบ่ครับนี่
จ้ะ
เฮาก็มาปักไว้เป็นกอเป็นกอ
มาดำคือดำนาเรานี่ล่ะ
อ๋อเขาจังสิแตกยอดออกไปเอง
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งนะครับกำลังติดแล้วบ่ครับแม่นี่
ติดแล้วจ้ะ กำลังแตกกอ
กำลังแตกกอ
จ้ะ
อืมเขาขายกิโลกรัมเท่าไหร่ครับ
ขายเป็นถุงเดียวนี่ก็ถุงละหกสิบบาทจ้ะ
หกสิบบาทเลย
จ้ะ ถุงละห้ากิโล
โอ้ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่มันสิได้ขายทั้งปีอยู่บ่ครับแม่
<laughs> ขายเบิดปีจ้ะ
อืมว่าแต่เฮาว่าแต่น้ำบ่แห้งแม่นบ่ครับมันจะบ่ตายแม่นบ่
จ้ะเอาน้ำใส่จ้ะ เอาน้ำใส่แบบนี้ล่ะจ้ะ
อ๋อน้ำใส่แบบนี้โอ้เบิ่งดิครับพี่น้องใส่ต้มกบเนาะแม่เนาะต้มกบต้มปลานะครับนี่
แม่น <laughs>
เบิ่งดิปลูกงานหนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
กำลังเขียวงามครับเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังอยู่บ่ครับอยู่นี่
หมักขี้หมูจ้ะ ใส่ปุ๋ย
มักขี้หมูมักใส่ในพื้นที่นี่บ่ครับ
หมักก่อนจ้ะ ก็จะเอามาดำ
อ๋อเฮาคลุกเข้าใส่ตอนเฮากำลังสิเอามาปลูกแม่นบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ
คือการเตรียมดินไว้ก่อน
แม่นจ้ะ
อืม
ก็จั่งเอา เอาพันธุ์มาเหน็บ
เอาพันธุ์มาเอ่อเสียบไว้เนาะ
จ้ะ
เขาก็จะออกไปเริ่มติดจักหน่อยก็ได้ขายแล้วครับพี่น้องอยู่นี่ก็เลี้ยงหยังแหน่ครับแม่
จ้ะ เลี้ยงปลาจ้ะ เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุก
หว่านอยู่
อืมครับนี่ก็เพิ่งได้เดือนหนึ่งอู้คือใหญ่เร็วแต่ครับแม่
ได้เดือนกว่าแล้ว
โอ
สองเดือ้นนั่น
<laughs> เบิ่งเด้ครับพี่น้องโอ้จักโตครับนี่แม่
สองพันตัวจ้ะ
สองพันโต
จ้ะ
โอ้ บ่อนี่เฮาขุดเองบ่ครับหรือเฮ็ดจั่งใดครับนี่
จ้างเพิ่นมาขุดค่ะ รถ รถไถเรานี่
อ๋อใส่รถไถดันออกสองข้าง
จ้ะ
อ่าสี่ข้างเลยแล้วก็วางระบบน้ำ
จ้ะ
มองระบายน้ำออกแล้วก็เอาปลาดุก
ระบายน้ำออก ตัวนี้เปิดน้ำใส่
อืม
จาก จากใดลงมา จากนี้ลงมาใส่นี่จ้ะ
ครับ
ถ้าน้ำเบิดเราก็ไดใส่ทั้งสองข้าง
อืมแสดงว่าตอนเฮาสิจับปลานี่เฮาก็แค่เปิดที่ระบายน้ำออกโดยที่บ่ต้องใส่อ่าไดมาดูดออกเลยบ่ได้ใส่ปั๊มเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืมก็ประหยัดต้นทุนไปได้นะครับพี่น้องแสดงว่าบ่อนี่มันจะอยู่สูงกว่าน้ำจะไหลลงแม่นบ่ครับแม่
อัน ต้นแม่นแม่นจ้ะนี่ ต้อง
อืมนี่ครับพี่น้อง
ระบายออกทั้งต่ำทั้งนี้
อ๋อเฮาเฮ็ดให้มันข่อยทั้งนึงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ปลาดุกก็สิมากองกันเอเล่ครับยามจับขาย <laughs> ดีหลายครับนี่
ก็ระ ระบายออกทั้งนี้
สองพันตัวนะครับอืมนี่วางทอไว้เนาะแม่
จ้ะ ตัวพูนก็มีอีก บ่อหนึ่งปลาดุกคือกัน
โอ้เดี๋ยวให้แม่พายางไปเบิ่งมีทั้งเบิดนี่จักบ่อครับแม่หลายบ่อเลยเนาะ
บ่อน่ะ จักบ่อล่ะ
โอ้หกบ่อเลยครับหกบ่ออ่าสองงาน
หกบ่อ จ้ะ
<laughs> สองงานนั่นปลูกผักบุ้งกับผักขาแยงนะครับพี่น้อง
อันนี้ก็บักหอย บักหอยเชอรี่จ้ะ
โอ้หอยเชอรี่
แม่น
โอ้เลี้ยงหอยเชอรี่นำบ่ครับแม่
แม่นจ้ะ
อืมหลายบ่ครับอยู่นี่
ก็หลายจ้ะ เอาลงหลาย
เอาลงหลายเลยโอ้เบิ่งดีครับปูก็มีครับมันกำลังผสมพันธุ์กันอืมเป็นหอยเชอรี่เอาไปใส่ตำบักหุ่งเนาะแม่เนาะ
ยามกลางวันมันจะลง แม่นอยู่จ้ะ
โอ้ขายดีเด้อครับพี่น้องซุมื้อนี้เขาหูจักวิธีการกินนะครับกลายเป็นสินค้าที่ต้องอ่าเลี้ยง <laughs> ขาดบ่ได้แล้วครับพี่น้องเมื่อก่อนนี้ไปหากินข้าวกินหยังนะครับกำจัดยากแพร่พันธุ์หลายซุมื้อนี้
จ้ะ อันนี้ก็ปลูกพริกกำลังใส่ขี้ไก่มันกำลังปลงยอด
อืม โอ้บักพริกกระปลูกบ่ครับ
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยย้าน
โอ้น้ำน้ำคู่ที่เฮาย่างอยู่เป็นเหมือนคู่คันแท้นี่
ปลูกพริก
อ่าข้างหน้านี่เฮากลับมาปลูกของกินไว้
จ้ะ ปลูกบัก
บักพริกบักอืมพวกไม้ผลเนาะครับมีกล้วยมีหยังปลูกไว้
เขียบบักหยัง อันนี้ล่ะนี่นี่กบแต่ว่ามันออก <laughs> มันฝนตก
<laughs> มันออกจังไดครับ โอ้บางที
ก็มีปลาดุกลงนี่นะ
อ๋อ
ปลาดุกก็มีก็มาปล่อย
ครับหลักๆเฮาเลี้ยงเป็นบ่อกบแม่นบ่ครับอยู่นี่
แม่นจ้ะ
อืมเลี้ยงธรรมชาติ
แต่ว่าบ้านนี้ก็เลย
กว้างขวางเลยเนาะแม่เนาะ
ก็เลยสิเอาออกไปอยู่พู้น
อ๋อเบิ่ง
บ่อเทิง
กบเพิ่นนะครับเบิ่งติล่ะเพิ่น
กบ ปลาดุกเพิ่งเอามาปล่อยบ่อนี่
เป็นบ่อที่กว้างกว้างให้เนาะแม่เนาะเลี้ยงกบให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเลย
ยังตัวน้อยอยู่ จ้ะ
อ๋อฝนตกนี่บ่บ่มีคนมาไต่นะบ่ครับ
บ่
แต่อยู่นี่จังมันจังหมานนะ
มันจั่งหมาน อันนี้ก็หอยเชอรี่อีกบ่อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นกำลังเพาะ
อืม กำลังเพาะ
กำลังเอามาเพาะ
ครับ
เบิ่งไข่
โอ้เต็มกอหญ้าเลยครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้หลายหลายหลายครับ
ตัวนี้ก็ปลาดุกอีกบ่อหนึ่ง
เพิ่งเริ่มเฮ็ดเนาะครับเนาะ
จ้างเพิ่งเริ่มเฮ็ด
อืม เพิ่งเริ่มเฮ็ดมาได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าอ่าสุดยอดเลยครับพี่น้อง
นี่ก็ปลาดุกอีกบ่อหนึ่ง
อืมปลาดุก
เพิ่นมาเกียมื้อเช้า
เฮาเป็นหยังคือเน้นเลี้ยงแต่ปลาดุกครับแม่
คือเอา อั่น จั่งใดล่ะ
มันเลี้ยงง่ายบ่ครับ
มันเลี้ยงง่าย <laughs> ขายง่าย
เลี้ยงง่ายขายง่ายเนาะแม่เนาะอืม
ปลาเข็งก็มีบ่นั่น
อืมมีหอดปลาเข็งนำ
แม่น
บู๊ยตัวนี้เฮาปล่อยจักจักโตครับแม่
คือสองพันคือกันจ้ะ
สองพันบ่อละสองพันกว่าโต
จ้ะ จ้ะ
โอ้
เบิ่งไข่ ถ่ายเอาไข่
อืมนี่นี่ครับพี่น้อง
ถ่ายบักหอยเชอรี่
ไข่มันเนาะ
กบ
ปูนกบกระเตียน <laughs> กบธรรมชาติแห้งครับพี่น้องผู้ใดอยากซื้ออยากกินกับนี่ครับมาหาอีแม่ได้นะครับเป็นธรรมชาติแห้งครับเพิ่นเฮ็ดมือใหม่บ่แม่
ฮะ
มือใหม่ลองเลี้ยงสัตว์เบิ่งเนาะแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นจ้ะ มือใหม่
มือใหม่นะครับโอ้เก่งแห้งเฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับแม่นี่
เฮ็ดนำกันเทิงเบิดครอบครัวนั่นล่ะจ้ะ
อืมเฮ็ดเป็นครอบครัว
จ้ะ
เบิ่งเด้ครับแต่ละกอมีแต่ไข่เชอรี่นะครับพี่น้องไข่หอยหลายแห้งพวกบักเขือข่าตะไคร้ก็เอามาซับแซมไว้เนาะครับเนาะไว้กิน
แม่นกำลังกำลังเริ่มจ้ะ
พวกบักพร้าวพวกหยังก็เอามาปลูกไว้นะครับพี่น้อง
บัก ดอกแค
ให้เขาได้กินอ่าน้ำจากอยู่ในบ่อนะครับพี่น้องเขาก็บ่จำเป็นต้องหดเพราะว่าดินมันจะซึมออกมาข้างนอกได้
อันนี้ปลาเข็ง
อืม โอ้ปลาเข็งพันธุ์หยังครับแม่
จักสิว่าพันธุ์หยังเขา <laughs>
เขาไปได้พันธุ์มาแต่ไสครับ
ซื้อเอาอยู่โลตามเขามาขาย
<laughs> ตอนเขามาเล่ขายนี่บ่ครับแม่
<laughs>
อืมง่ายๆเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เป็นปลาเข็งหมันเนาะครับ
แม่นจ้ะ เป็นปลาเข็งหมัน
โอ้นี่ก็เพิ่งเลี้ยงพร้อมกันเบิดเลยเนาะครับแม่
จ้ะ พร้อมกัน
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนแห้งครับพื้นที่สี่ไร่นะครับข้างล่างก็มาเลี้ยงปลาข้างบนก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องบ้านนี้เฮาเฮ็ดให้มันโล่งแจ้งจังซี่แม่มันมีปัญหาเรื่องมีนกมีหยังลงมากินบ่ครับแม่
จ้ะ ก็มีแหน่จ้ะ ก็ใส่ด่างใส่หยังจั่งซี้
อ๋อใส่เรดาร์ไว้
แม่น
อืมดักนกไล่นกไว้
แม่น
ถ้าเฮาเปิดโล่งหลายมันก็ลง
แม่น
นกลงเนาะครับเนาะ
ลางเทื่อก็เฝ้าเอา
ส่วงปลามันยังหน่อยนะครับพี่น้องอืมตัวนี้เฮาปล่อยจักตัวละแม่
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
แต่ว่ามัน มัน มันก็มีตายไปแหน่นี่บ่อนี่
มีตายไปนำ
เริ่มแรกอะนะ
โอ้เริ่มแรก
ก็สิยังบ่ถึงดอก
อ๋อนี่ก็ถือว่าหลายเนาะครับก็ขึ้นมากินเหยื่อแซวเลยนะครับพี่น้อง
นะ
โอ้บ้านนี้ระบบน้ำของอีแม่นี่อยู่นี่นี่น้ำมันแห้งแห้งบกบ่ครับ
ตามที่เฮ็ดมานี่ก็บ่ทันบกจักเที่ยเดะ
ก็คือมันเป็นหินเนาะ
แม่นมันหินอยู่ทางใต้
หินแล้วก็เป็นทรายมันจะเก็บน้ำได้ถือว่าดีพอสมควรเนาะแม่เนาะ
ก็แม่ แม่นอยู่จ้ะ
อืมบัดหลักๆถ้าแม่นเราจะเปิดเติมน้ำใส่นี่เราใส่เป็นระบบแบบใดครับแม่
ก็ ก็ท่อเปิดมาจากใดตรง
เป็น submerse บ่ครับแม่
แม่นแม่นเป็น submerse เอาท่อ
อืม
ต่อตรงมาเลย ก็มาเปิดใส่ทางนั้นทางนี้จั่งซี้นะนี่
อ๋อเราก็มีวาล์วแล้วก็มี
แม่น วาล์วเปิด
มีหม้องอ่าวาล์วทุกทุกบ่อเลยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่อใดขาดน้ำก็จั่งเติมเอา
จั่งเติมเอา
อืม
ก็คือเปิดใส่แต่ละบ่อละบ่อไปจั่งซี้
ดีเลยครับ บัดเราเลี้ยงเป็นบ่อดินจั่งซี้แม่เราได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังมันบ่ครับ
บ่ บ่ทันได้เปลี่ยนจ้ะ บ่ได้เปลี่ยนมันก็อยู่จั่งซี้
อ๋อ เพราะเพราะบ่อมันกว้างเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ผมเบิ่งแล้วบ่อมันกว้างดีแรงบัดนี้เราเลี้ยงจั่งซี้พวกน้ำเสียบ่นี่ก็ไหลลงไปใส่นาข้าวข้าวก็งามอีกเนาะแม่เนาะ
ใส่ไหลลงไป
โอ
<laughs> ทางนี้แต่กี้มันค่อยก็ต้องเฮ็ดคลองน้ำออกมาจั่งซี้
้ อืมต้องมีคลองน้ำแม่นบ่ครับ
ฝนฝนตกต้องให้ไหลไปทางซี้ ทางนั้นก็ไหลไปจั่งซี้
อ๋อ มันจะมีคลองสองเขาข้อข้าง
บ่อน้ำไอ้ที่ปล่อยน้ำเราก็ปล่อยออก ไอ้ท่อที่ว่าเฮ็ดท่อไว้ นี่นี่
ครับ
ท่อออกจั่งซี้
อืม
ถ้าน้ำมันหลายเกินเราก็ปล่อยออก
ครับ
จั่งซี้
โอ้ ดีแรงเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เราเฮ็ดให้มันง่ายบ่ให้ยุ่งยากเนาะครับเนาะแม่
จ้ะ
<laughs> ก่อนจะเอามาเลี้ยง มีความคิดจั่งใดครับ คือได้เริ่มมาเฮ็ดจั่งซี้ครับแม่
ก็อยากเฮ็ด
จากจุดเริ่มต้น
ก็อยากเฮ็ด เห็นในโทรศัพท์ เห็นเบิ่งในอันนี้ก็อยากเฮ็ดืคือเพิ่นลองเบิ่ง
อ ม ครับ นี่คือเป็นส่ำแรงบันดาลใจเนาะครับแม่เนาะ
แม่น
โอ้
ก็อยากเฮ็ดลองเบิ่ง เพิ่นคือเป็นตาอันนี้แท้ <laughs>
อืม โอ้ ออนซอน ผมออนซอนอั่นผักขะแยงอีแม่นี่ <laughs> นี่ครับ บนคูนะครับ เพิ่นก็ปลูก
ปลูกพริก
บักพริกเออ พวกบักพริก พวกบักเขือ
บ่ทันได้อั่น ใส่ปุ๋ยเราก็ปลูก
นะครับหลายอย่าง
ย้านมัน
อืม
ใส่ปุ๋ยบ่ทันได้ ย้านมัน มันตายฝน
ครับ ต้องให้
กำลังเริ่มต้น ต้นกล้วยก็ยัง ก็บ่ทันอันนี้ปานใด
อีกสองสามเดือนนะครับ น่าจะงามกว่านี้นะครับ
จ้าจ้า
ตัวนี้คือ
ข่ากำลังขึ้น
เริ่มเฮ็ด ข่าหยังครับแม่
ข่าบ้านเรานี่ล่ะ
อืม ปลูกไว้ใส่ต้มปลาเนาะครับ <laughs> ครับ
ข่า แม่น ปลูกอ้อมเบิด
โอ้ อ่า สุดท้ายนะครับแม่ อ่า มีหยังจะฝาก หรือบ่มีหยังจะเว้าถึงกับคนที่คิดอยากจะเฮ็ด อีแม่ใช้ทุนหลายบ่ตอนมาเฮ็ดนี่
ก็นี่ขุดบ่อนี่ก็เจ็ดพันกว่าบาท
อืม เจ็ดพัน
ก็ลงทุนเลี้ยงปลูกปลานี่ก็ ก็สิประมาณหมื่นนี่ล่ะ
เบ็ดเสร็จประมาณอืม
หมื่นเศษๆนี่ล่ะ
หมื่นกว่า
หมื่นเศษๆจ้ะ
ก็เฮ็ดได้แล้วส่ำนี้ ขอแต่ว่ามีที่เนาะครับเนาะ
จ้ะ ก็รวมเบิดนี่ล่ะนี่
อ่า แล้วคนที่อยากจะเฮ็ดได้แม่มี อ่า แง่คิดอิหยังให้คนที่กำลังจะเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นได้มีแรงบันดาลใจได้เฮ็ดนะครับแม่
ก็จักสิว่าจั่งใด <laughs>
<laughs>
แต่ว่ามันก็มักเนาะ ถ้าใจมักกับทางมันก็เฮ็ดได้จั่งซี้นะ
อืม เราต้องเราต้องเฮ็ดด้วยความชอบเนาะแม่นบ่ครับแม่
แม่นแม่นจ้ะ เทิงแม่ก็มักเฮ็ดสวนนำเฮ็ดอิหยังนำจั่งซี้นะ
อืม
ก็คิดอยากเฮ็ด
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดใน เบิ่งในโทรศัพท์ก็คือจั่งเป็นตามีความสุขดีเบิ่ง อั่น รั้วเบิ่งสวนจั่งซี้นะ
ครับ แล้วมาเฮ็ดอีหลีแล้วมันเป็นจั่งใดครับแม่บัด
มันก็ดีอยู่ มันก็
ดีอยู่แม่นบ่ครับ
ดีอยู่
อืมถือว่ามาถูกทางบ่ครับแม่
ก็ ก็ว่าอยากเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าคือมัน มันอยากเฮ็ดจั่งซี้อยู่แต่ใดจั่งซี้นะ
อืมมันมีความสุขที่เราได้อยู่กับรั้วกับสวนเราได้เบิ่งปูเบิ่งปลาเนาะครับ
แม่นกับอยู่อั่นนี่ล่ะ อยู่กับไร่กับนาเรา
ครับ โอ้นี่ครับเราต้องเฮ็ด
แต่ว่า แต่ว่าความตั้งใจอยาก อยากเฮ็ดก็เลยมีโอกาสเฮ็ดก็เลยเฮ็ดจั่งซี้
อ๋อ <laughs> ถ้ารอก็คงสิบ่ได้เฮ็ดอีกเนาะครับเนาะต้องลองเบิ่งนะครับพี่น้อง
<laughs> ต้องลองเบิ่งจั่งซี้นะ
อ่า นี่แหละครับพี่น้อง เป็นเกษตรกรนะครับมือใหม่นะครับอีแม่เพิ่นก็มือใหม่มาลองเฮ็ดคือกันนะครับบ่ลองบ่รู้นะครับของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อ่าสำหรับครับผม
ก็เลย
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องบ่าวสลามขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนอีแม่เพิ่นเด้อผมเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ให้อ่าใต้คลิปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปซ้ำนี้ขอบคุณอีแม่อีกทีหนึงครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ